สวัสดีค่ะนักเรียน เนื่องจากเมื่อเช้าครูติดประชุม เราเลยไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวครูจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้นักเรียนแบบนี้ แล้วก็ครูจะแปะลิงก์ไว้ใน Google Classroom ให้นักเรียนเข้าไปดู ให้นักเรียนกดลิงก์แล้วเข้าไปดูเป็นวิดีโอที่ครูทำไว้นะคะ ต่อมา เนื้อหาที่ครูจะสอนในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่ 2.4 ตัวนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายในบทที่ 2 นะคะ โจทย์สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรไปแล้ว พอเรารู้แล้วว่ามันแก้ยังไง เรารู้วิธีการแก้สมการเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะทำเรื่องโจทย์ปัญหา ซึ่งเราเคยทำไปในบทที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้ว บทที่ 1 ก็คือจะเป็นโจทย์ปัญหาของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แต่ทีเนี้ยในบทที่ 2 จะเป็นโจทย์ปัญหาของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร ซึ่งมีวิธีหรือขั้นตอนการทำดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรก เห็นโจทย์แล้ว อ่านโจทย์ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ วิเคราะห์โจทย์ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ อันนี้สำคัญมากทุกคน สำคัญมาก อ่านโจทย์และวิเคราะห์โจทย์ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ ถ้าเราวิเคราะห์ไม่ได้ เราทำไม่ได้นะคะ เราจะต้องวิเคราะห์ได้ว่าโจทย์ถามหาอะไร จะต้องทำยังไงกับโจทย์ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ สมมุติตัวแปรแทนจำนวนที่เราต้องการทราบ 2 ตัว แทนสิ่งที่โจทย์เขาต้องการหา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องสมมุติตัวแปรขึ้นมา จะต้องมีกี่ตัวแปรคะ จะต้องมี 2 ตัวแปร หรืออยากรู้ว่าจะต้องกำหนดอะไร ก็ไปหาสิ่งที่โจทย์เขาหาต้องการทราบ ก็ให้กำหนดตัวนั้นขึ้นมานะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 สร้างสมการของความสัมพันธ์จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ในเรื่องนี้มันคือสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร โจทย์เขาจะให้สมการเรามา 2 สมการ เราจะสร้างสมการขึ้นมาจากเงื่อนไขของโจทย์นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ใช้วิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรเพื่อหาคำตอบ อันนี้ครั้งที่แล้วเราทำมาแล้ว เราแก้มาแล้ว ครั้งนี้เราจะเอามาผสมผสานในเรื่องของโจทย์ปัญหา และสุดท้ายตรวจคำตอบของสมการเพื่อความสมเหตุสมผลและความถูกต้อง ตัวนี้นะคะทุกคนละไว้ในฐานที่เข้าใจ อันนี้ทุกคนไม่ต้องทำนะคะ ทำถึงขั้นตอนที่ 4 แล้วก็ตอบได้เลย เดี๋ยวถ้าทำขั้นตอนที่ 5 มันจะยาวเกินไปนะคะ ต่อมา พอเรารู้แล้วว่าขั้นตอนเราจะต้องทำยังไงบ้าง เราจะทำตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 2.9 ดูโจทย์ไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะ จิ๊บสะสมเหรียญ5และเหรียญ10รวมกันได้120เหรียญ เมื่อคิดเป็นเงินแล้วรวมกันได้ 1,050 บาท อยากทราบว่าจิ๊บมีเหรียญ5และเหรียญ10อย่างละกี่เหรียญ หลังจากที่เราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ เราจะต้องทำการวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์ว่าโจทย์ต้องการทราบอะไร สังเกตว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเนี่ย มันมักจะอยู่ท้ายประโยคเสมอ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เขาบอกว่า อยากทราบว่าจิ๊บมีเหรียญ5และเหรียญ10อย่างละกี่เหรียญ ตัวนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เราก็วิธีทำ สิ่งแรกหลังจากที่อ่านและวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นสมมุติตัวแปรค่ะ ตัวแปรเราจะมี2ตัว เพราะตอนนี้อยู่ในเรื่องสมการเชิงเส้น2ตัวแปร กำหนดค่ะ กำหนดให้ x โจทย์ต้องการทราบเหรียญ5เหรียญ10ว่ามีอย่างละกี่เหรียญ ครูกำหนดให้ x แทนเหรียญ10เหรียญ5ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่สับสน กำหนดให้ x แทนเหรียญ5 ต่อมามันมี2ตัวแปรแน่นอนค่ะ แล้วก็ให้ y แทนเหรียญ10หลังจากที่เรากำหนดตัวแปรเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาข้อที่3 เขาบอกว่าสร้างสมการของความสัมพันธ์จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดทำเหมือนครั้งที่แล้วเลยค่ะ ทำเหมือนโจทย์ปัญหาของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว พอกำหนดตัวแปรได้แล้ว ต่อมาเป็นกำหนด เขียนเงื่อนไขค่ะทุกคน เงื่อนไขเราจะมีอยู่2เงื่อนไขนะคะ เพราะว่าเรามี2สมการ เงื่อนไขแรกค่ะ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่าจิ๊บสะสมเหรียญ5และเหรียญ10รวมกันได้120เหรียญ ถึงแค่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนก็หยิบลงมาเขียนเลยค่ะ เงื่อนไขที่1ของเรา ครูก็จะเขียนค่ะ ไอ้จิ๊บเนี่ยสะสมเหรียญ5และเหรียญ10รวมกันได้120เหรียญ เราจะเขียนทีละเงื่อนไขนะคะ หลังจากที่เราเขียนเงื่อนไข1เสร็จ เราก็จะไปเขียนสมการ ได้เงื่อนไขแล้วค่ะ ต่อมาเราเขียนสมการ สมการที่1ของเรา ดูที่เงื่อนไขค่ะ จิ๊บสะสมเหรียญ5และเหรียญ10รวมกันได้120เหรียญ คำว่ารวมกันได้120เหรียญ แสดงว่าเท่ากับ120แน่นอน ส่วนไอเหรียญ5เหรียญ10เราทราบยัง โจทย์มันต้องการทราบเหรียญ5เหรียญ10อยู่แล้ว แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบ เหรียญ5เราย้อนกลับไปดูสิ่งที่เรากำหนด ฟึบ ตรงนี้ เราให้เป็นตัวอะไรคะ เป็นตัว x เราให้เป็นตัว x เราก็แทน x ส่วนเหรียญ10ตัวเนี้ย เราให้เป็นตัว y เราก็ใส่ y แล้วเงื่อนไขมันบอกว่าไอเหรียญ5กับเหรียญ10รวมกันได้120เหรียญ คำว่ารวมก็คือบวก นี่ มาแล้วค่ะ สมการแรกของเรา ฟึบ ครูให้เป็นสมการที่1พอได้สมการแรกเราจะไปหาสมการที่2 ก่อนที่จะได้สมการที่2 คุณต้องเขียนเงื่อนไขซะก่อน เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขที่จะสร้างสมการที่2 สังเกตว่าเมื่อกี้เราเขียนถึงคำว่าเหรียญ ต่อไปเงื่อนไขถัดมาก็จะเริ่มคำว่าเมื่อคิดเป็นเงินแล้วรวมกันได้ 1,050 บาท ครูก็จะยกลงมาเขียนค่ะ ยกเงื่อนไขที่2ของครูลงมาเขียน เมื่อคิดเป็นเงินแล้ว รวมกันได้ 1,050 บาท แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเงื่อนไขที่2นะคะ พอได้เงื่อนไขที่2เสร็จปุ๊บ เราจะสร้างสมการที่2ค่ะทุกคน สมการที่2ของเรา เขาบอกว่าเมื่อคิดเป็นเงินแล้ว รวมกันได้ 1,050 บาท ครูใส่เท่ากับก่อนไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น 1,050 เท่ากับ 1,050 แน่นอน แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเหรียญ5และเหรียญ10มีกี่เหรียญถูกไหมทุกคน รู้แค่ว่าเหรียญ5มี x เหรียญ เหรียญ10มี y เหรียญ แต่ถ้าเราไม่ใส่ตัวเลขให้มัน เราจะรู้ได้ไหมว่า x คือเหรียญอะไร y คือเหรียญอะไร อันดับแรกเราให้ x คือเหรียญ5 เพราะฉะนั้นมันก็คือ 5x ถัดมา y ตัวเนี้ยเราให้ y เป็นเหรียญ10 เราก็ใส่ไปค่ะ 10y 2 ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเอามารวมกัน แสดงว่า 5x กับ 10y จะต้องทำอะไรกันคะ จะต้องบวกกัน 5x บวก 10y เท่ากับ 1,050 บาท ให้เป็นสมการที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เราได้2สมการเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการแก้สมการ หรือแก้ระบบสมการเพื่อที่จะหาคำตอบนะคะคำตอบที่เราจะได้จะต้องมี2คำตอบอยู่แล้วแน่นอน เพราะโจทย์ถาม2อย่าง ถูกต้องไหมคะ ต่อมาเราจะทำการแก้สมการ ครูขอยกมาไว้อีกหน้าหนึ่งเลยนะคะทุกคน ขอยกมาไว้หน้านี้เลย แล้วครูจะเขียนสมการใหม่อีกรอบนึง x บวก y เท่ากับ 120 5x บวก 10y เท่ากับ 1050 ให้เป็นสมการ 1 อันนี้เป็นสมการ 2 เราจะทำการแก้สมการเพื่อที่จะหาคำตอบของข้อนี้ ครั้งที่แล้วครูสอนวิธีการแก้ระบบสมการไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆ การแก้ระบบสมการมันจะมีอยู่2วิธีนะคะ ครูจำได้ว่าครูสอนพวกเราไปวิธีเดียวก็คือการกำจัดตัวแปร เราในข้อนี้เราจะใช้วิธีการกำจัดตัวแปร ซึ่ง ไอการกำจัดตัวแปรของเรา เราจะต้องคำนึงเลขสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร คือ ต้องการกำจัดตัวไหนจะต้องทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรให้มันเท่ากัน อย่างเช่น ต้องการกำจัด x สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x สัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขอยู่หน้าตัวแปรนะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ของสมการที่2ต้องการกำจัด x ต้องทำให้เลขมันเท่ากัน อย่างเช่นตัวนี้ x ข้างหน้าตัวเนี้ยตรงที่ครูชี้อยู่เนี่ย อย่าบอกว่ามันไม่มีนะคะ มันมีอยู่ตัวเลขมันคือเลข 1 ถัดมาตัวนี้คือเลข 5 ต้องการกำจัด x มันคือ 1 กับ 5 นะทุกคน เราต้องทำให้มันเท่ากัน ทำยังไงมันถึงจะเท่ากัน ทำยังไงถึงจะเท่ากัน ครูก็จะนำ 5 คูณ สมการ นำ5คูณสมการที่ 1 ค่ะ ทำไมครูต้องนำ5มาคูณสมการที่ 1 เพราะครูต้องการให้สัมประสิทธิ์หน้า x ของสมการที่ 1 มีค่าเท่ากับ 5 แต่เวลาคูณเราจะไม่คูณแค่ตัวเดียว เราจะคูณให้ครบทุกตัวในสมการที่ 1 นะคะ จะได้ เราจะนำ5ไปคูณสมการที่ 1 ยกสมการ 1 ลงมาเขียนก่อนค่ะ x บวก y เท่ากับ 120 ทุกคนอย่าลืมคำนึงถึงเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ทุกบรรทัดจะต้องตรงกันทั้งหมด เราจะนำ5มาคูณสมการที่ 1 แสดงว่าเราจะต้องนำ5คูณทุกตัว ตัวแรกค่ะ x ตัวที่ 2 y ตัวที่ 3 120 คูณให้ครบทุกตัวนะคะ เราจะไม่คูณแค่ตัวเดียว 5คูณ x 5คูณ x เท่ากับ 5x บวกต่อค่ะ เครื่องหมายถ้ามันใส่บวกเราก็ใส่บวกเหมือนกันนะคะ ถ้ามันเป็นลบเราก็ใส่ลบนะคะ ต่อมาเป็นตัว y 5คูณ y ก็ได้ 5y และ 5 คูณ 120 ค่ะ 600 แบบนี้ ตัวนี้คือสมการที่ 3 ของเรา ตอนนี้สมการของเราจากตอนแรกมี 2 ตอนนี้เพิ่มเป็น 3 แล้ว ถัดมาเราจะมาคำนึงสมการที่ 2 พิจารณาสมการที่ 2 กับสมการที่ 3 ตอนนี้เราทำสัมประสิทธิ์หน้า x ให้มันเท่ากันแล้ว เพราะเราต้องการกำจัดตัวแปร x ถูกไหมคะ สัมประสิทธิ์เท่ากันแล้วเลข 5 เหมือนกันแล้วเรียบร้อย เรามาดูเครื่องหมายค่ะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันให้นำสมการมาลบกัน แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันให้นำสมการมาบวกกัน สังเกตดูว่าหน้าเลข 5 เนี่ย ถ้ามันไม่มีเครื่องหมาย คือมันเป็นเครื่องหมายบวก และหน้าเลข 5 ตัวเนี้ยมันไม่มีเครื่องหมาย แสดงว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ สังเกตว่าเครื่องหมายเหมือนกัน เราจะต้องนำสมการ 2 สมการนั้นมา นำสมการ 2 ลบกับสมการ 3 เครื่องหมายเหมือนกันนำสมการมาลบกัน เครื่องหมายต่างกันนำสมการมาบวกกันนะคะ จะได้นำสมการ 2 ลบสมการ 3 จะได้ สิ่งที่เราจะเขียนบรรทัดถัดมาค่ะ วงเล็บ 2 วงเล็บ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เอ๊ะ ไม่ได้นะคะ เครื่องหมายเท่ากับของครูจะต้องตรงกัน ปุ๊บ ปุ๊บ เท่ากับ วงเล็บแรก วงเล็บแรกคือวงเล็บนี้ จะต้องเป็นของสมการที่ 2 เท่านั้น อยู่ตรงไหนล่ะ สมการที่ 2 ตรงนี้ค่ะ จับลงมาใส่ในวงเล็บแรก ครูก็จะเขียนค่ะ 5x บวก 10y แบบนี้ พอวงเล็บที่ 2 จะต้องเป็นของสมการ 3 เพราะเราสั่งให้เอามาลบกับสมการ 3 สมการ 3 คือตรงนี้ค่ะทุกคนเนี่ย ก็จะเป็น 5x บวก 5y 2 วงเล็บเนี้ย 2 วงเล็บเนี้ย เขาสั่งให้เอามาลบกันถูกไหมคะ แสดงว่าเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลางก็คือเครื่องหมายลบ ก็จะได้ 2 วงเล็บ หลังเครื่องหมายเท่ากับมีอะไรบ้าง ของสมการ 2 คือ 1,050 ของสมการ 3 คือ 600 2 ตัวนี้สั่งให้เอามาลบกันนะคะ ตรงเนี้ย 2 ตัวนี้ก็ต้องลบกัน เราก็จะได้ 2 วงเล็บเป็นที่เรียบร้อย บรรทัดถัดมาค่ะ วงเล็บแรกไม่ต้องทำอะไรมัน ถอดวงเล็บออกไปได้เลย 5x บวก 10y แต่พอวงเล็บที่ 2 คุณจะถอดเหมือนอันแรกไม่ได้นะคะ คุณจะต้องนำเครื่องหมายลบ เข้าไปเจอกับ 5x และนำเครื่องหมายลบเข้าไปเจอกับบวก 5y เราจะต้องเอาเครื่องหมายคูณเข้าไปข้างในนะคะ ลบไปเจอ 5x มันก็ยังคงเป็นลบ 5x เช่นเดิม ถัดมาค่ะ ลบตัวนี้ไปเจอกับบวก 5y เวลาท่องนะคะ เขาจะชอบท่องว่าเครื่องหมายต่างกันเจอกันเป็น ลบ เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันเป็นบวก ลบไปเจอบวกต่างกันค่ะ เจอกันเป็นลบ ลบ 5y แบบนี้ เท่ากับ เอา 1,050 ลบกับ 600 เหลือ 450 ค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ เราจะทำการบวกและลบกัน ครูถามหน่อยว่า 5x สามารถบวกหรือลบกับอะไรได้ เวลาบวกลบตัวเลขที่มันมีตัวแปรมาด้วย เราจะต้องบวกลบกับตัวแปรตัวเดียวกัน เหมือนกันเท่านั้น x จะต้องบวกกับ x หรือลบกับ x y จะต้องบวกกับ y หรือลบกับ y เท่านั้นนะคะ มันจะลบต่างกันไม่ได้ x จะไปลบกับ y ไม่ได้ หรือ y จะไปบวกกับ x ไม่ได้นะคะ ต่อมา 5x ลบกับ 5y 5x ครูพูดผิด 5x เอาไปลบกับ 5x ค่ะ 5x ลบ 5x เหลือ 0 หมดไปค่ะ ถัดมา 10y ค่ะ 10y เอาไปลบกับ 5y 10y ลบ 5y เหลือกี่ y ทุกคน เหลือ 5y ค่ะ ฝั่งนี้เท่ากับ 450 ต้องการทราบค่า y คุณย้าย 5 ไปค่ะ 5 มันคูณกับ y อยู่เนี่ย ย้ายไปมันจะกลายเป็นหาร 450 หารด้วย 5 y ของเรามีค่าเท่ากับ 90 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร คำตอบที่จะได้จะต้องมี 2 ตัว ตอนนี้เราได้ y มาเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำการหาค่าของ x หาค่าของ x เราก็จะเขียนบรรทัดถัดมา เราจะเขียนคำว่านำ y ที่เราได้เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้เราได้ y เท่ากับ 90 เราก็เขียน y เท่ากับ 90 แทน ในสมการ ทีนี้เราย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบน สมการของเรามีทั้งหมด 3 สมการ มีสมการ 1 สมการ 2 สมการ 3 เราจะนำ y เท่ากับ 90 แทนในสมการไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันง่าย อันไหนตัวเลขน้อยๆนะให้แทนตัวนั้น มันจะได้แทนง่าย ในที่นี้ครูจะแทนในสมการที่ 1 จะได้ค่ะ คุณแทนในสมการไหนให้คุณจับลงมา ให้จับสมการนั้นลงมาเขียนก่อน สมการ 1 ของเราคือ x บวก y เท่ากับ 120 ตอนนี้เราได้ค่า y มาแล้ว เราต้องการหาค่า x แสดงว่า x ตัวนี้เรายังไม่ทราบ เขียน x เหมือนเดิมค่ะ บวกกับ y ตอนนี้เราทราบว่าแล้วว่า y มันเท่ากับเท่าไหร่ แทนไปค่ะ y เท่ากับ 90 120 เขียนเหมือนเดิมนะคะ อยากได้ x ย้าย 90 ข้ามไปค่ะ หน้า 90 เป็นบวกข้ามไปกลายเป็นลบ ปึ๊บ x เท่ากับ 120 ลบ 90 เหลือเท่าไหร่ทุกคน เหลือ 30 ค่ะ ได้ครบทุกตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ยเวลาตอบมันจะไม่ตอบเป็นคู่อันดับเหมือนการแก้ระบบสมการ ในเรื่องนี้มันเป็นโจทย์ปัญหาตอบค่ะ คุณจะต้องย้อนกลับไปดูค่ะ อย่างเช่น คุณได้ x เท่ากับ 30 คุณย้อนกลับไปดูบนโจทย์ข้างบนว่าคุณกำหนด x เป็นอะไร กำหนดที่ไหน ตรงนี้เลยค่ะ เราให้ x แทนเหรียญ5 แสดงว่าเหรียญ5จะมีทั้งหมดกี่เหรียญ แล้วต่อมา y เราให้ y แทนเหรียญ10 เหรียญ10มีทั้งหมดกี่เหรียญ เอาลงมาตอบทีเนี้ย ตอบ มีเหรียญ เอาสีนี้ไม่ค่อยชัด ครูขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ มีเหรียญ5 เราให้ x เป็นเหรียญ5 แสดงว่ามีเหรียญ5 30 เหรียญค่ะ และให้ y เป็นเหรียญ10 ก็และมีเหรียญ10 กี่เหรียญล่ะคะ y ของเราเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 90 มีเหรียญ10 90 เหรียญ เสร็จสมบูรณ์ เป็นอันว่าข้อนี้จบไม่ต้องมีการตรวจสอบคำตอบใดๆ เดี๋ยวครูจะเป็นคนตรวจเอง ฟึบฟึบจบข้อนี้ค่ะ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์นะคะ ทำตามนี้เลย ในแบบฝึกหัดโจทย์จะประมาณนี้คล้ายๆแบบนี้ ขั้นตอนในการทำทุกคนทำเหมือนของครูเป๊ะเลยค่ะ ทุกคนจะเปลี่ยนเฉพาะตัวเลข โอเคนะคะ